สวัสดีเพื่อนๆชาว Honkai Star Rail ทุกคนด้วยนะครับ พบกับผมนายเจเสคนเดิมนะ ในวันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะนะครับ ทาง Honkai Star Rail Official เนี่ยก็ได้ทำการประกาศ สอง ตัวละครเนาะนะครับ ที่กำลังจะเข้าใน patch หนึ่งจุดสาม นี้มาเรียบร้อยแล้วเนาะก็คือจะเป็นตัวละครอย่าง Fu Xuan นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวละครอย่างตัวของ Dan Heng นั่นเอง ซึ่งทั้งสองตัวละครเนี่ยก็มี role ที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยเนาะนะครับ ตัวละครตัวหนึ่งเป็นตัวละคร carry แล้วก็อีกตัวละครหนึ่งเป็นตัวละครในสายอนุรักษ์ ก็คือเป็นตัวละคร support นั่นเอง เพราะฉะนั้นหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะตัดสินใจยากเนาะนะครับว่าจะเปิดใครดีระหว่างตัวของ Dan Heng หรือว่าตัวของ Fu Xuan เนาะนะครับดังนั้นในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาอธิบาย skill นะครับรวมถึงวิเคราะห์ข้อดีข้อเสียของทั้งสองตัวละครนี้กันนะครับว่าสำหรับ ไอ ดี ของเพื่อนๆเนี่ยจะเหมาะกับตัวละครไหนมากกว่ากันเอาละครับพอเพื่อนๆเข้าใจตรงกันแล้วเนาะนะครับก็อย่ามัวรอช้ากันเลยดีกว่าครับกดไลค์กดแชร์กด sub ช่องไว้ แล้วเดี๋ยวเราไปลุยพร้อมกันเลยดีกว่าครับหากใครกำลังหาร้านเติมเกมที่ทั้งสะดวกรวดเร็วแล้วก็ปลอดภัยพอจอขอแนะนำ Codashop เลยนะครับร้านนี้ได้รับรองจากทาง Genshin Impact แล้วก็ Honkai Star Rail แบบ Official เลยทีเดียว ขอแค่เพื่อนๆคลิกลิงก์ใต้ description กรอก ยู ไอ ดี ของเพื่อนๆแล้วก็เลือกเซิร์ฟเอเชียเลือกแพ็คเติมเงินที่ต้องการ แล้วจากนั้นเนี่ยก็เลือกช่องทางการจ่ายเงินที่เพื่อนๆสะดวกได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของธนาคาร True Money Wallet หรือว่า Line Pay ก็ได้ ไม่ต้องง้อบัตรเดบิตหรือบัตรเครดิตให้ยุ่งยาก จากนั้นก็กรอกอีเมลที่จะให้ทางร้านเนี่ยส่งใบเสร็จไป เพียงเท่านี้ก็เติมเกมได้เรียบร้อยแล้วครับสี่ขั้นตอนง่ายๆแบบนี้แถมไม่ต้องใช้ ไอ ดี Password เลยด้วย ปลอดภัยหายห่วงแน่นอน ดังนั้นพอจอก็ขอฝากร้านนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ คิดถึงร้านเติมเกมที่สะดวกแล้วก็ปลอดภัย ต้อง Codashop ที่เดียวเลยนะ ก่อนที่เราจะไปคุยถึงทั้งสองตัวละครนี้กันเนาะนะครับต้องเข้าใจแบบนี้ก่อนนะ ว่าในคลิปนี้เนี่ยจะมีความต่างจากคลิป หนึ่งจุดสอง นี้สุ่มใครดีเนาะนะครับเพราะในรอบนั้นเนี่ยทาง HoYoverse เนี่ยปล่อยตัวละคร carry มาให้เราได้เปิดกันถึงสองตัวเลยเนาะนะครับก็คือตัวของเบสแล้วก็ตัวของกาฟกาเพราะฉะนั้นในคลิปนั้นเนี่ยเราเลยพูดได้อย่างชัดเจนเนาะนะครับว่าเราควรจะเปิดเบสหรือว่ากาฟกาดีใช่ไหมครับเพราะว่า สองตัวละครนั้นเป็น role ที่เหมือนเหมือนกันเนาะนะครับเราดู mechanic gameplay เราดูข้อดีข้อเสียเนี่ยก็เราก็สามารถตัดสินใจได้แล้วนะครับว่าระหว่างเบสกับกาฟกาเราควรจะเลือกใครแต่ว่าใน patch นี้มันดันเป็น สอง ตัวละครที่ role ต่างกันอย่างสิ้นเชิงเนาะนะครับ Fu Xuan เป็นตัวละครสายอนุรักษ์ก็คือเป็นสาย support จ๋าๆไปเลยนะครับส่วนตัวของ Dan Heng ก็เป็นตัวละครสาย damage แบบจ๋าๆไปเลยเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยสองตัวละครนี้มันค่อนข้างแยกกันชัดเจนอยู่แล้ว การจะให้มาเปรียบเทียบกันว่าตัวละครไหนดีกว่ากันเนี่ยเลยเป็นค่อนข้างเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากเนาะนะครับโดยภาพรวมแล้วมันขึ้นกับสภาพ ไอ ดี ของทุกคนซะมากกว่า ยกตัวอย่างเช่นสำหรับใครนะครับที่ตัวละคร carry อาจจะยังไม่เยอะเนาะนะครับตอนต้นเกมเราเปิดแค่เซเล่ตัวเดียวเนาะนะครับหลังจากนั้นไม่ได้เปิดใครเลยอะไรแบบนี้การพิจารณาเปิดตัวของ Dan Heng นะครับมาเป็นตัวละคร carry อีกหนึ่งตัวคอยช่วยแบก ไอ ดี ของเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอาจแต่ในทางกลับกันสำหรับบางคนเนาะนะครับที่เปิดมาตลอดเลยเนาะนะครับเซเล่เบลดกาฟกาอะไรแบบนี้ตัวละคร carry ของเราเยอะแล้ว แต่ว่าณปัจจุบันเรามีตัวละครสร้างความปลอดภัยอยู่แค่ไม่กี่ตัวก็คือตัวของนาตาชามาเซเว่นอะไรแบบนี้โดยภาพรวมแล้วมันอาจจะไม่เพียงพอในการใช้งาน การพิจารณาเปิดตัวของ Fu Xuan ก็อาจจะค่อนข้างเหมาะมากกว่า เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมแล้วก็จะค่อนข้างขึ้นกับสภาพ ไอ ดี ของทุกคนเนาะดังนั้นในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะไม่คุยเปรียบเทียบกันระหว่าง สอง ตัวละครนี้เลยนะครับผมก็จะพูดแค่ว่าเออตัวของ Fu Xuan นั้นมี skill ยังไงบ้างแล้วก็มีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างแล้วก็ตัวของ Dan Heng นั้นมี skill ยังไงบ้างแล้วก็มีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนๆค่อยมาดูกันอีกทีเนาะนะครับว่าข้อดีของตัวละครเนี้ยมันมากพอที่เราจะเปิดกาชาไหมแล้วก็เราสามารถยอมรับข้อเสียของตัวละครเหล่านั้นได้หรือเปล่า อ่ะตัวแรกนะครับเป็นตัวของ Dan Heng เนาะ Imbibitor Lunae นะครับขออนุญาตเรียกสั้นๆว่า Dan Heng แล้วกันเนาะนะครับเอ่อตัวละครนี้เป็นตัวละครสายทำลายล้างเนาะนะครับแล้วก็ธาตุเป็นจินภาพนะครับ mechanic หลักของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ในเรื่องของเอ่อ enhanced basic attack แล้วก็เรื่องของการใช้งาน skill เลยนะครับอ่ะเพราะงั้นเดี๋ยวเราจะโฟกัสใน สอง ส่วนนี้เป็นหลักเลยเนาะนะครับอันดับแรกก่อนนะครับตัวละครนี้เราจะใช้เป็นตัวของ skill เนาะนะครับในการ buff การโจมตีปกติเป็นขั้นๆไปนะครับโดยเราสามารถ buff ได้สูงสุด สาม ขั้นด้วยกันเนาะโดยการ buff แต่ละครั้งเนี่ยก็จะมีการกิน skill point อยู่ที่หนึ่ง skill point เต็มๆเลยนั่นเองนะครับอ่ะแล้วก็ตัวของ skill ก็ยังมี passive เพิ่มเติมด้วยนะครับก็คือในการโจมตีปกติที่เราอัพขั้นเป็นขั้นที่ สอง กับขั้นที่ สาม แล้วเนี่ยนะครับเราจะได้ buff เป็น crit damage เพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ในแต่ละฮิตที่โดน monster คือการโจมตีแบบเอ่อ enhanced basic attack หรือว่าการโจมตีที่อัปเกรดขั้นขึ้นไปเนี่ยนะครับมันจะมีจำนวนฮิตหลายๆรอบเนาะนะครับซึ่งฮิตหลังๆเนี่ยก็จะได้ buff crit damage เพิ่มขึ้นเป็นเอ่อเท่านั้นนั่นเองเนาะนะครับอันนี้ก็คือลักษณะของตัวของ skill เนาะอ่ะแต่ว่าสิ่งสำคัญจริงๆจะอยู่ที่ตรงนี้เนาะนะครับก็คือ enhanced basic attack นะครับอ่ะขั้นแรกเนาะนะครับก็คือจ่าย skill point หนึ่งขั้นเนาะนะครับจะเป็นการทำ damage เป้าหมายเดียวใส่ศัตรูทั้งหมด สามฮิตด้วยกันเนาะนะครับโดยตัวคูณทั้งหมดเนาะทั้งทั้งสามฮิตเนี้ยรวมกันอยู่ที่ สองร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ของ เอ ที เค ของ Dan Heng นะครับอ่ะขั้นที่สองเนาะนะครับก็จะมีการทำ damage ใส่ตัวข้างๆด้วยแล้วเนาะนะครับแล้วก็เพิ่มจำนวนฮิตเป็น ห้า ฮิตนะครับตัวคูณเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปตัวกลางเนี่ยจะเป็น สามร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของ เอ ที เค ของ Dan Heng เนาะนะครับแล้วก็ตัวข้างๆเนาะอันนี้จะโดนในฮิตที่ สี่ กับฮิตที่ห้านะครับก็จะโดนไปทั้งหมด หกสิบเปอร์เซ็นต์ของ เอ ที เค ของ Dan Heng นั่นเองเนาะนะครับอ่ะแล้วก็สุดท้ายเนาะขั้นที่สามนะครับก็จะเป็นการทำ damage จินภาพ เจ็ดฮิตเนาะเป็น damage เป้าหมายเดี่ยวใส่ตัวตรงกลางเนาะนะครับ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ ที เค ของ Dan Heng แล้วก็ตัวข้างๆเนี่ยนะครับในฮิตที่ สี่ ถึงฮิตที่เจ็ดเนี่ยก็จะโดนอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของ เอ ที เค ของ Dan Heng นั่นเองนะครับซึ่งในภาพรวมในแต่ละขั้นเนี่ยนะครับจุดแตกต่างจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดประมาณ สาม ข้อด้วยกันเนาะนะครับข้อแรกก็คือตัวคูณมันไม่เท่ากันใช่ไหมครับขั้นที่ หนึ่ง อยู่ที่ สองร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับขั้นที่ สอง อยู่ที่ สามร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ขั้นสุดท้ายอยู่ที่ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนาะนะครับแล้วก็เรื่องที่ สอง ก็คือเรื่องของ เอ โอ อี นะครับขั้นแรกไม่มี เอ โอ อี ขั้นที่ สอง ขั้นที่สามมาถึงจะมี เอ โอ อี นะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือเรื่องของการเบรกเกราะเนาะขั้นแรกเนี่ยจะเบรกเกราะได้น้อยที่สุดนะครับแล้วก็ขั้นที่สามเนี่ยก็จะเบรกเกราะได้เยอะที่สุดนั่นเองนะครับก็จะเห็นว่าความต่างของขั้นที่ หนึ่ง จนถึงขั้นที่สามเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆเนาะนะครับจำนวนฮิตก็ไม่เท่ากันนั่นหมายความว่าในเรื่องของ buff ไอ้ที่ได้จากตัวของ skill ที่เป็นเรื่องของ critical damage ตรงเนี้ยก็จะแตกต่างกันนะครับตัวคูณก็ไม่เท่ากันอีกนะครับตัวคูณขั้นที่สาม ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเป็น สอง เท่าของขั้นแรกใช่ไหมครับแล้วก็ในเรื่องของ เอ โอ อี ก็ไม่เท่ากันด้วยนะครับขั้นแรกไม่มี เอ โอ อี ขั้นสุดท้ายมี เอ โอ อี เนาะแล้วก็อันสุดท้ายก็คือเรื่องของการเบรกเกราะนะครับขั้นแรกเนี่ยเบรกเกราะได้นิดเดียวเนาะแต่ขั้นที่สามเนี่ยสามารถเบรกเกราะได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ หน่วยเลยนะครับซึ่งมันสูงมากๆเนาะนั่นหมายความว่านะครับความสำคัญของการเล่น Dan Heng นะครับก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราจะจ่าย skill point ให้กับ Dan Heng เนาะเราควรจ่ายเต็ม skill point ก็คือจ่ายให้ถึงขั้นที่สามนะครับเพราะอรรถประโยชน์ที่ได้เนี่ยมันสูงมากๆจริงๆเนาะนะครับเพราะงั้นเวลาเราเล่นจริงเนี่ยก็อาจจะเป็นลักษณะของการที่ว่าเออเราเก็บ skill point อะไรให้เรียบร้อยก่อนแจก buff ให้กับ Dan Heng ให้เรียบร้อยปุ๊บจากนั้นเนี่ยเราค่อยจ่าย skill point สามฮิตแล้วก็ฆ่า monster ไปในรอบเดียวเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการเล่นตัวละครตัวนี้ ก็จะเห็นว่าตัวละครนี้มีความกิน skill point หนักมากๆเลยเนาะนะครับแต่ว่าตัวละครตัวนี้เนาะนะครับก็มี mechanic ที่คอยช่วยในเรื่องของ skill point ของตัวเองอยู่บ้างเนาะนะครับอยู่ที่ในส่วนของ skill ultimate นั่นเองนะครับก็จะเป็นลักษณะของการทำ damage เอ่อจินภาพเนาะนะครับซึ่งก็เป็น damage เป้าหมายหมู่นั่นแหละสิ่งสำคัญจะอยู่ตรงนี้ครับก็คือตัวของ Dan Heng เนี่ยนะครับจะได้ skill point บวกสองเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะครับเป็นอันนี้จะเป็น skill point แบบพิเศษเนาะที่สามารถใช้ได้แค่ตัวของ Dan Heng คนเดียวเพื่อนร่วมทีมคนอื่นเนี่ยไม่สามารถใช้ได้นะครับอ่ะตรงนี้ก็จะช่วยในการทำให้ตัวของ Dan Heng นั้นไม่กิน skill point มากจนเกินไป แต่ว่าอันนี้ก็ไม่ได้ช่วยเราเยอะสักเท่าไหร่นะเพราะว่าต้องบอกว่า skill ultimate ของ Dan Heng เนี่ยมีค่า cost ในการกดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเนาะนะครับซึ่งถือว่าสูงมากๆนะครับก็หมายความว่าโดยภาพรวมแล้วเรามักจะไม่ค่อยได้ใช้งานนั่นเองเนาะหลักๆเนี่ยก็จะเป็นแค่ส่วนช่วยเนาะในการทำให้เราบริหาร skill point ได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะส่วน talent เนาะนะครับก็จะคล้ายๆกับตัวของ skill ต่อสู้เลยนะครับก็คือทุกการโจมตีของ Dan Heng เนาะในในแต่ละฮิตเนี่ยนะครับเขาก็จะได้ damage bonus เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับโดยสามารถสูงสุดได้อยู่ที่หก stack นะครับหรือก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับแต่ว่าเนี้ยนะครับไม่ได้ใช้งานได้แค่ตัวของ Enhanced Basic Attack เนาะนะครับก็คือจะรวมในส่วนของ Skill Ultimate ด้วยนั่นเองอ่ะแล้วก็ที่เหลือนะครับก็คือเรื่องของ Bonus Ability เนาะนะครับก็คือไอตัว test ที่อยู่ด้านข้างใช่ไหมครับ Dan Heng ก็จะมีความสามารถนะครับในการที่อ่าเขาได้ crit rate เพิ่มเติม ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับเมื่อเมื่อเขาเนี่ยทำการโจมตี monster ที่แพ้จินภาพเนาะนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือมีการกัน debuff ประเภท ซี ซี นะครับเช่นแช่แข็งเช่นการกักขังอะไรเงี้ยนะครับอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์เริ่มต้นเนาะอ่ะแล้วก็อีกหนึ่งข้อก็คือนะครับเมื่อทำการเริ่ม battle เนาะนะครับก็จะมีการรีพลังงานให้กับ Dan Heng อยู่ที่ สิบห้า หน่วยนั่นเองเนาะโดยภาพรวมถ้าเพื่อนๆลองสังเกตเออในเรื่องของเออ kit ต่างๆของตัวละครทั้งหมดเนาะนะครับทุกคนก็จะเห็นว่ามันมีแค่ damage เลยนะครับไม่มีอะไรอื่นๆนอกเหนือจากนี้เลยตัวละครนี้เน้นทำ damage อย่างเดียวเนาะนะครับไม่ได้มี skill support เพื่อนแต่อย่างใดซึ่งโดยภาพรวมแล้วตัวละครนี้ก็ถือว่ามี damage ที่ค่อนข้างแรงมากๆเนาะนะครับอ่ะใครนึกภาพไม่ออกว่ามันแรงประมาณไหนเนาะนะครับมาลองดูที่ skill ในขั้นที่ สาม ก็ได้นะครับ skill ในขั้นที่สามเนี่ยเขาบอกว่ามีการทำ damage เป้าหมายเดี่ยวอยู่ที่ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ของ เอ ที เค ใช่ไหมครับอ่ะแล้วก็มี damage ไปกระจายโดนตัวข้างๆอีก หนึ่งร้อยแปดสิบ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นหมายความว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยนะครับตัวคูณที่ได้เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะนะครับก็คือตรงนี้ประมาณ สองร้อย ใช่ไหมนะครับคูณสองเนาะนะครับแล้วก็บวกกับตรงนี้อีก ห้าร้อย ก็จะกลายเป็น เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเองอ่ะผมพามาเทียบกับตัวละครตัวหนึ่งเนาะนะครับก็คือตัวของจิงหยวนนะครับที่มีการทำ damage เป็นเอ่อ เอ โอ อี เช่นเดียวกันนะครับก็อ่ะมาลองเทียบกันดูว่า Dan Heng มันมีความสามารถประมาณไหนเนาะนะครับอ่ะตัวของ talent ของจิงหยวนเนาะนะครับก็คือไอตัวที่เป็น Lightning Rod เอ่อสับหัวลงมาใช่ไหมนะครับมันจะมีการทำ damage อยู่ที่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับของ เอ ที เค ของจิงหยวนเนาะนะครับอันนี้ต่อ stack หนึ่งเนาะนะครับซึ่งเอ่อจิงหยวนสามารถ stack ได้สูงสุดอยู่ที่ สิบ stack ใช่ไหมก็คือหมายความว่าตัวคูณตรงนี้อยู่ที่ หกร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับแล้วก็อ่าโอเคแล้วก็จะมีการโดน damage ไปกระจายไปที่ตัวข้างๆอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ หกร้อยหกสิบ ก็จะเป็นอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ เพราะงั้น damage โดยภาพรวมของ Lightning Rod ของจิงหยวนเนี่ยก็จะอยู่ที่ หกร้อยหกสิบ ใช่ไหมครับ บวก หนึ่งร้อยหกสิบห้า คูณสองเนาะ ซึ่งก็จะคิดไปอยู่ที่ประมาณ เก้ ก้าร้อยเก้าสิบ นะครับอ่ะแต่ว่าต้องเข้าใจเนาะนะครับว่าจิงหยวนเนี่ยเวลา Lightning Rod มันสับลงหัว monster เนี่ยมันไม่ได้สับตัวตรงกลางตัวเดียวใช่ไหมครับมันจะสลับ random ซ้ายขวาซ้ายขวาใช่ไหมซึ่งถ้ามันสลับไปโดนตัวซ้ายหรือว่าตัวขวาเนี่ยนะครับแทนที่มันจะโดนเอ่อ monster สามตัวมันก็จะกลายเป็นว่าเหลือแค่ สอง ตัวใช่ไหมนั่นหมายความว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ย damage ที่ได้มันจะไม่ถึง เก้าร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะซึ่งโดยภาพรวมแล้วมันก็จะ drop ลงมาประมาณหนึ่งนะครับอ่าโอเคอาจจะตีอยู่สักประมาณสัก เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้ก็คือพูดง่ายๆว่า damage ของตัว Dan Heng นะครับเวลาที่เราทำการ up skill ถึงขั้น สาม แล้วเนี่ยนะครับอาจจะอยู่ที่ราวๆประมาณเอ่อ skill passive talent ของตัวจิงหยวนที่เป็นการโจมตีต่อเนื่องหรือว่าตัวของ Lightning Rod นั่นเองนะครับซึ่งก็ถือว่าแรงมากๆเลยเนาะนะครับอ่ะแล้วก็มีข้อดีด้วยเนาะนะครับตรงที่ว่ามันไม่ random โดนเหมือนกับตัวของจิงหยวนใช่ไหมนะครับเราเลือกตัวไหนปุ๊บตัวนั้นอ่ะโดนเจาะเกราะแน่นอนนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็โดน damage แน่นอนไปที่ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ตัวข้างๆก็โดนแบบแม่นยำมากๆเลยอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ไม่เหมือนกับตัวของจิงหยวนเนาะนะครับซึ่งอันนั้นต้องพึ่ง อาร์ เอ็น จี เอาเพราะงั้นตัวละครนี้ก็จัดว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งนะครับที่สามารถสร้าง damage ได้ค่อนข้างแรงเนาะปัญหาหลักๆของตัวละครนี้อยู่ที่เรื่องของการกิน skill point ที่ค่อนข้างหนัก อย่างที่บอกไปว่าในการเล่น Dan Heng เนี่ยถ้าเราจะต้องจ่าย skill point ทั้งทีเนาะเราจำเป็นต้องจ่ายให้ถึงขั้นที่สามนะครับเพราะว่าอรรถประโยชน์ที่ได้มันสูงมากกว่าการจ่ายขั้นที่ สอง แล้วก็ขั้นที่ หนึ่ง มากๆจริงๆ มันเลยจะทำให้ผู้เล่นนะครับที่จะเปิดตัวของ Dan Heng ในเวอร์ชันนี้เนี่ยนะครับก็อาจจะต้องเป็นคนที่บริหาร skill point ได้เก่งประมาณนึงเนาะนะครับอ่ะแล้วก็อีกหนึ่งข้อก็คือตัวละครนี้มี playstyle ที่ต่างจากตัวละคร carry ตัวอื่นๆเออโดยปกติแล้วตัวละคร carry ทั่วๆไปเนี่ยเรามักจะเน้นทำ speed กันใช่ไหมครับอ่ะก็อาจจะมีตัวเลขสวยๆอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ใช่ไหมครับอ่ะตัวละคร carry ทุกตัวไม่ว่าจะเป็นตัวละครไหนเราก็จะทำ speed อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ เพื่อที่ว่า turn ของ carry ของเรามันจะได้มาบ่อยใช่ไหมครับเราจะได้สามารถทำ damage ได้บ่อยขึ้น แต่เนื่องจากตัวของ Dan Heng เนี่ยเป็นตัวละครที่ต้องกิน skill point หนักมากๆเนาะนะครับถ้าเราทำ speed ให้กับ Dan Heng สูงเหมือนตัวละคร carry ปกติทั่วไปเนี่ยนะครับ skill point ที่เรามีเนี่ยมันจะไม่เพียงพอใช้เนาะนะครับเพราะอย่าลืมว่าเราไม่สามารถจ่ายแบบครึ่งๆกลางๆได้เนาะนะครับถึง turn ของ Dan Heng เมื่อไหร่ถ้าเราจะทำ damage เนี่ยเราต้องจ่าย สาม ทุกรอบ ก็คือตัวละครนี้ไม่ควรจะมี turn เยอะสักเท่าไหร่นั่นเองเนาะนะครับก็คือพูดได้ง่ายว่าตัวละครเนี้ยควรจะต้องเป็นลักษณะของการที่ว่าอ่ะโอเค ทุกคน set up ให้เรียบร้อยนะครับถ้าในเรื่องของ skill point เนาะนะครับก็พยายาม gen ให้เรียบร้อย แล้วก็แจก buff ต่างๆให้เรียบร้อยนะครับพอถึง turn ของ Dan Heng ปุ๊บนะครับจ่ายสาม skill point แล้วก็ฆ่า monster รวดเดียวไปได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการเล่นของตัวละครตัวนี้อ่าดังนั้นเนาะนะครับสำหรับใครที่แบบว่าเออเบื่อ Honkai Star Rail ตรงที่ว่าต้องมานั่งทำ speed ตัวละครแล้วอะไรเงี้ยใช่ไหมครับอยากกลับไปได้ feeling เก่าๆของ Genshin Impact ที่เน้นในเรื่องของการฟาร์ม crit rate crit damage เอ ที เค ให้กับตัวละครอะไรแบบนี้นะครับก็ Dan Heng ก็เป็นตัวละครลักษณะแบบนี้ แล้วก็สำหรับใครที่เป็นคนที่เล่นเกมแบบบริหาร skill point ได้ค่อนข้างเก่งแล้วก็กำลังตามหาตัวละคร carry ตัวหนึ่งเนาะนะครับที่มี damage หนักมากๆเนี่ยเป็นชุดใหญ่ๆเนาะนะครับก็ตัวละครนี้ก็ค่อนข้างตอบโจทย์มากๆเลยทีเดียว ตัวละครต่อมานะครับมาดูในส่วนของฟูสวนกันบ้างเนาะนะครับตัวละครนี้เป็นตัวละครธาตุควอนตัมนะครับสายอนุรักษ์เนาะนะครับส่วนสำคัญของเขาเนี่ยก็เอาจริงๆแล้วสำคัญหมดเลยเนาะนะครับยกเว้นแค่ตัวของ Basic Attack อันเดียวนะครับเอามาดูทีละอันกันก่อนนะครับเริ่มจากตัวของ skill เนาะ skill ของเขาเนี่ยนะครับจะเป็นการสร้าง field เนาะซึ่งเพื่อนร่วมทีมทุกคนนะครับได้รับตรงนี้หมดเลยเนาะยกเว้นแค่ตัวของฟูสวนคนเดียวนะครับก็คือมันจะมีการแบ่ง damage นะครับ ห หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่เพื่อนร่วมทีมคนนึงได้รับเนี่ยนะครับมาให้กับตัวของ Fu Xuan สาม turn ด้วยกันเนาะนะครับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่ถือว่าเยอะประมาณนึงเลยนะนะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับคนที่อยู่ใน field ของ Fu Xuan ตรงเนี้ยนะครับจะมีการได้ Max เอช พี เพิ่มเติมอีก หกเปอร์เซ็นต์ของ Max เอช พี ของตัวของ Fu Xuan เองด้วยนะครับอีกทั้งนะครับยังมีการเพิ่ม crit rate ให้กับเพื่อนร่วมทีมอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ให้เต็มๆเลยทีเดียว เพราะงั้นก็ถือว่าเป็น skill ที่มีอรรถประโยชน์สูงมากๆเนาะนะครับทั้งแบ่ง damage มีเรื่องของการ buff เอช พี เพิ่ม crit rate ด้วยนะครับแล้วก็อีกทั้งนะครับในส่วนของ skill นี้ยังกินระยะเวลายาวนานถึง สาม turn เต็มๆเลย นั่นหมายความว่า Fu Xuan นั้นขอแค่กด skill แค่รอบเดียวนะครับและหลังจากนั้นพอเข้าสู่ turn ต่อไปเนี่ยนะครับ Fu Xuan ก็สามารถใช้เป็นตัวของ Basic Attack เพื่อทำการ gen skill point ให้เพื่อนร่วมทีมได้เลย โดยไม่ต้องกด skill ต่อสู้แล้วอ่ะต่อมานะครับมาดูในส่วนของ Talent กันบ้างเนาะนะครับ Talent ของ Fu Xuan นะครับขอแค่ว่ามี Fu Xuan อยู่ในทีมนะครับโดยที่ว่าไม่ต้องใช้งาน skill อะไรเลยเนาะนะครับจะมีการลด damage ให้กับทั้งทีมลง สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับก็คือหัก damage ไปดื้อๆเลยนะครับเวลาที่มีตัวของ Fu Xuan อยู่ในทีมเนาะนะครับแล้วก็นะครับ talent ยังมีอีกหนึ่งข้อก็คือเมื่อ Fu Xuan นะครับมีเลือดเอ่อต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ลงไปนะครับก็จะมีการรีเลือดที่หายไปของ Fu Xuan ขึ้นไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะซึ่งโดยพื้นฐานแล้ว talent ข้อนี้นะครับสามารถใช้ได้ หนึ่ง ครั้งต่อ หนึ่งเกมเนาะนะครับแต่ว่าเราสามารถใช้งานเพิ่มเติมได้นะโดยการ reset ด้วยตัวของ skill Ultimate นั่นเองนะครับเพราะงั้นเรามาดูในส่วนของ skill Ultimate กันต่อเลยเนาะ skill Ultimate ของตัว Fu Xuan นะครับจะมีการทำ damage quantum ใส่ monster ทุกตัวบนสนามนะครับแล้วก็มีการ reset ในส่วนของ talent ให้กับตัวของ Fu Xuan นั่นเอง หลักๆแล้ว skill Ultimate ของ Fu Xuan ก็ damage ไม่ได้แรงมากทุกคนอ่ะถ้าเทียบกับตัวของ Basic Attack เนี่ย Basic Attack อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ Max เอช พี ของ Fu Xuan ใช่ไหมครับ skill Ultimate อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ของเอ่อตัวของ Max เอช พี ของ Fu Xuan ก็คือโดยภาพรวมแล้วก็เป็น สอง เท่าของ Basic Attack ของตัว Fu Xuan เองใช่ไหมครับแล้วก็โดน monster ทุกตัวบนสนาม ซึ่ง damage โดยภาพรวมมันอาจจะไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่เนาะนะครับหลักๆแล้วก็จะมีหน้าที่ในการเอ่อ reset นะครับในส่วนของ Talent แล้วก็อีกอันอีกอันหนึงนะครับก็คือในการ trigger ตัวของ Bonus Ability เพิ่มเติมด้วยนั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะคุยกันในส่วนต่อไปนะครับ เพราะงั้นก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของ Bonus Ability กันเลยนะครับ ตัวของ Bonus Ability ของตัว Fu Xuan เนาะก็คือการอัพในส่วนของ Talent ที่อยู่ที่มุมต่างๆของตัว Fu Xuan นะครับ อันแรกก็คือมีการกัน debuff ประเภทเอ่อ ซี ซี ให้กับทั้งทีมหนึ่งครั้งเนาะนะครับ debuff ประเภท ซี ซี ยกตัวอย่างเช่นเออแช่แข็งนะครับสถานะกักขังอะไรเงี้ยเป็นต้นเนาะนะครับซึ่งสามารถกันได้ หนึ่ง ครั้งเนาะแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยนะครับไอ้ไอ้ที่บอกว่ากันได้ หนึ่ง ครั้งตรงเนี้ยสามารถ reset ได้ด้วย skill นั่นเองนะครับไม่ได้หมายความว่าทั้งเกมสามารถกันได้แค่รอบเดียวเนาะนะครับทุกครั้งที่เราใช้ skill เนี่ยนะครับไอสถานะการกัน ซี ซี ตรงเนี้ยก็จะโดน reset นั่นเองอ่ะและนอกจากนี้เนาะนะครับเมื่อตัวของ Fu Xuan ใช้งาน skill Ultimate นะครับก็ยังจะมีการ heal ทั้งทีมนะครับตามค่า Max เอช พี ของตัว Fu Xuan เองด้วยนะครับแล้วก็นอกจากนี้เนาะนะครับ Fu Xuan ยังมีความสามารถอีกหนึ่งข้อก็คือเมื่อ Fu Xuan ใช้งานตัวของ skill นะครับภายใต้ตัวของวงของตัวเองเนี่ยนะครับก็จะมีการรีพลังงานให้กับตัวเอง ยี่สิบ หน่วยเพิ่มเติมอีกด้วยนะครับผมก็ทำให้ตัวของ skill Ultimate ของ Fu Xuan เนี่ยกลับมาไวมากขึ้นนั่นเองเนาะนะครับก็จะเห็นว่า skill ของ Fu Xuan เนี่ยค่อนข้างครบเครื่องมากๆเนาะนะครับเอาในแง่ของการเป็นตัวละครผ่านอนุรักษ์ก่อนนะครับโดยปกติแล้วตัวละครผ่านอนุรักษ์เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการสร้างโล่ใช่ไหมนะครับแต่ว่า Fu Xuan เนี่ยเป็นตัวละครตัวแรกเนาะนะครับที่มีการนำเรื่องของ damage mitigation หรือว่าการเอ่อโยกโยก damage เนาะนะครับเอ่อเข้ามาในเกมเนาะนะครับก็คือ Fu Xuan สามารถแบ่ง damage ได้ หกสิ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ไปที่ตัวของ fu xuan เองเนาะก็สำหรับใครที่เคยเล่น Genshin Impact เนี่ยนะครับลักษณะมันจะคล้ายๆกับสกิล E ของตัวของเดย่านะครับเพียงแต่ว่าในเกม Genshin Impact เนี่ยมันไม่ค่อยส่งผลอะไรกับเรามากเนาะนะครับเพราะว่าตัวเกม Genshin Impact เนี่ยเราสามารถสลับตัวได้เนาะตัวละครไหนที่เรารู้สึกว่าเออไม่ค่อยปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็สามารถสลับตัวออกได้โดยที่เราไม่โดน damage เลยแม้แต่หน่วยเดียวนั่นเองใช่ไหมครับแต่ว่าตัวของเกม Honkai Star Rail เนี่ยนะครับทุกตัวบนสนามเนาะนะครับมีสิทธิ์โดน damage หมดเลยนั่นหมายความว่าไอการแบ่ง damage ตรงเนี้ยก็ค่อนข้างสำคัญเหมือนกันสำหรับเกมนี้อ่ะแล้วบางคนก็อาจจะกังวลเนาะนะครับว่าเอ้ยแบ่ง damage ไป หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์อย่างนี้แล้ว fu xuan จะไม่ตายเหรอนะครับก็คำตอบก็คือตายยากมากนะครับเพราะหนึ่งก็คือ fu xuan เป็นตัวละครที่ base เอช พี ค่อนข้างสูงมากๆเนาะอีกทั้งตัวละครนี้เรายัง build เอช พี เยอะๆอยู่แล้ว เพื่อที่ว่าเราจะได้สามารถ buff เอช พี เปอร์เซ็นต์ให้กับเพื่อนได้เยอะขึ้นใช่ไหมครับรวมถึงเราจะได้สามารถ heal เพื่อนร่วมทีมได้ดียิ่งขึ้นด้วยเพราะงั้นตัวละครนี้ build เอช พี หนักมากๆอยู่แล้วและอีกทั้งตัวของ fu xuan เองเนี่ยนะครับยังมี skill ที่สามารถรีเลือดตัวเองกลับมาได้ในสถานการณ์ฉุกเฉินอีกด้วยนะครับแล้วก็ skill เนี้ยนะครับไม่ได้สามารถใช้ได้แค่ หนึ่ง ครั้งต่อ หนึ่งเกมเนาะนะครับมันสามารถ reset ได้ด้วยตัวของ skill ultimate นั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับโอกาสที่ fu xuan จะตายเนี่ยยากมากๆเนาะนะครับเลือดก็เยอะแล้ว heal ตัวเองกลับมาได้อีกนะครับแล้วก็สามารถ reset เรื่องของการ heal ตัวเองได้ด้วย skill ultimate อีกด้วยเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าตัวละครนี้ตายยากมากๆนะครับไม่ต้องกังวลเรื่องของการแบ่ง damage ตรงนี้เลยซึ่งการแบ่ง damage ตรงนี้เรียกว่าปลอดภัยมากๆแล้วเนาะนะครับ fu xuan ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้เนาะนะครับเขายังมีการแจก damage reduction ให้กับทีมด้วยอีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย ซึ่งตรงนี้นะครับเป็นการหัก damage ทิ้งไปดื้อๆเลยเนาะนะครับสมมติ damage เข้ามาหมื่นนึงก็หักทิ้งไปเลย สองพัน อะไรเงี้ยนะครับแบบว่าไม่ต้องคิดอะไรเลย เพราะฉะนั้นมันช่วยทีมของเราเยอะจริงๆในเรื่องของความปลอดภัยและหาก damage ยังไม่พอเนาะนะครับยังมีในส่วนของการ heal เพื่อนร่วมทีมกลับมาอีกด้วยนะครับเออตรงนี้อาจจะไม่ได้เยอะมากเนาะนะครับแต่ว่าต้องเข้าใจว่า skill ultimate ของ fu xuan เนี่ยเราสามารถกดได้บ่อยเนาะนะครับเพราะว่าตัวของ fu xuan เองมีเรื่องของ bonus ability ที่ช่วยในเรื่องของการรีพลังงานเพิ่มเติมด้วยทำให้ skill ultimate ของเขาเนี่ยกลับมาไวถึงแม้ว่ามันอาจจะ heal ไม่ได้เยอะมากเนาะนะครับแต่ว่าค่อนข้าง heal ได้บ่อยประมาณนึงเหมือนกันแล้วก็อีกทั้งโอเคแหละเราอาจจะไม่ต้องการ heal อะไรมากมายขนาดนั้นอยู่แล้วเพราะว่าเรามีในส่วนของการกัน damage ด้วยใช่ไหมครับแล้วก็มีในส่วนของการแบ่งเบาภาระ damage ของเพื่อนร่วมทีมอีกด้วยเพราะฉะนั้นการ heal น้อยๆแต่ทีๆเนี่ยก็โดยภาพรวมแล้วก็ถือว่าค่อนข้างเพียงพอประมาณนึงเลยเอาจริงแล้วแค่ตัวละครนี้สร้างความปลอดภัยกับทีมมากๆเนี่ยก็เพียงพอแล้วเนาะนะครับแต่มันยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับตัวละครนี้ยังมีการเพิ่มในส่วนของ Max เอช พี รวมถึงค่า cri rate ให้กับเพื่อนร่วมทีมด้วยหรือคือมี buff เสริมให้กับเพื่อนร่วมทีมเข้าไปอีกเนาะนะครับ Max เอช พี ตรงนี้ในทีมทั่วๆไปอาจจะไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากเนาะนะครับก็ส่วนมากก็ช่วยในการกันตายนั่นแหละนะครับทำให้เลือดของเพื่อนร่วมทีมของเราเนี่ยเยอะขึ้นนะครับทำให้โดน one shot ได้ยากขึ้นมากๆเนาะแต่ว่าในบางทีมตรงนี้ก็มีประโยชน์ในเรื่องของ damage เช่นกันนะยกตัวอย่างเช่นตัวของเบรดเป็นต้นใช่ไหมตัวของเบรดเนี่ยมี scaling ที่แรงตามในเรื่องของ เอช พี เปอร์เซ็นต์ด้วยใช่ไหมครับตรงนี้ตัวของ fu xuan ก็ให้ประโยชน์กับเบรดตรงนี้เต็มๆเลยนั่นเองนะครับส่วน crit rate สิบสองเปอร์เซ็นต์นี่ก็ถือว่าเยอะมากนะนะครับถ้าตีเป็นมูลค่า substat เนี่ยก็อยู่ประมาณสี่ substat เลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าสูงมากๆเลยทีเดียวเพราะงั้นตัวละครนี้ถือว่าค่อนข้างครบเครื่องมากๆเลยเนาะนะครับกัน จี ซี มี heal ให้เพื่อนเนาะแบ่งเบา damage ลด damage ให้เพื่อนร่วมทีมนะครับมีเรื่องของ buff แจกให้เพื่อนร่วมทีมด้วยเนาะคือทำหน้าที่เยอะกว่าตัวละครเอ่ออนุรักษ์มากๆเลยนะครับมีหน้าที่ของสายประสานด้วยใช่ไหมมีหน้าที่ของเอ่อเฟื่องฟูด้วยอะไรเงี้ยคือเต็มไปหมดเลยตัวละครนี้เป็นตัวละคร support ที่ค่อนข้างครบเครื่องมากๆจริงๆอ่ะแล้วนั่นคือภาพรวมของทั้งสองตัวละครเนาะนะครับก็อย่างที่บอกไปเนาะนะครับว่าสองตัวละครนี้เป็นสองตัวละครที่มี บทบาทแตกต่างกันอย่างชัดเจนเนาะนะครับถ้าจะให้เลือกตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยก็คงจะยากเนาะนะครับมันขึ้นอยู่กับว่า ไอ ดี ของคุณกำลังขาดตัวละครลักษณะแบบไหนอยู่นะครับบางคนก็อาจจะอยากได้ตัวละคร ดี พี เอส บางคนก็อาจจะอยากได้ตัวละคร support อะไรเงี้ยนะครับก็เลือกไปตามที่ตัวเองต้องการละกันก็เน้นดูที่ในเรื่องของข้อดีข้อเสียของตัวละครละกันเนาะนะครับว่าว่าเราชอบข้อดีของตัวละครนั้นมากแค่ไหนเนาะนะครับแล้วก็เราสามารถยอมรับข้อเสียของตัวละครตัวนั้นได้หรือเปล่าเนาะนะครับถ้าโอเคกับตรงนั้นเนี่ยก็สามารถเปิดไปได้เลยนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนอ่ะแต่สำหรับผมเนาะนะครับถ้าจะให้แนะนำจริงๆเนาะส่วนตัวจะแนะนำให้เปิดตัวของ fu xuan มากกว่าตัวของ dan heng เนาะนะครับเพราะตัวของ fu xuan เนี่ยเป็นตัวละครประเภท support เนาะนะครับยังไงซะมันสามารถไปได้กับทุกทีมอยู่แล้วเนาะนะครับไม่ว่าคุณจะเล่นทีมลักษณะแบบไหนยังไงซะเรื่องของ damage reduction การป้องกันตัวเองอะไรแบบนี้ยังไงซะมันก็เป็นสิ่งที่จำเป็นอยู่แล้วอีกทั้งตัวของ fu xuan เนี่ยก็มีเรื่องของการ buff เพื่อนร่วมทีมอีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นยังไงซะเปิดไปเนี่ยก็คุ้มมากๆอยู่แล้วอ่ะแต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่า dan heng ไม่เก่งเนาะนะครับเพียงแต่ว่าเวลาเราเลือกตัวละคร carry มาใช้ในการทำ damage ใน content ต่างๆใน Honkai Star Rail เนี่ยเราจะมักจะดูธาตุบนหัวของ monster แล้วก็ playstyle ของตัวละครตัวนั้นมากกว่าเนาะนะครับว่ามันเหมาะสมกับการเอาไปเจอกับ content ลักษณะแบบนั้นหรือเปล่านะครับมันไม่ได้มีตัวละคร carry ตัวใดตัวหนึ่งเนาะนะครับที่สามารถเอาไปจบได้ทุก content ขนาดนั้นเนาะนะครับซึ่งแตกต่างจากตัวละคร support ที่เราเน้นดูในเรื่องของ skill ต่างๆของตัวละครมากกว่าที่จะเป็นการไปดูที่ตัวของ monster หรือว่า mechanic gameplay ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยแล้วกันนะครับแล้วก็ลองตัดสินใจกันดูแล้วกันว่าจะเปิดเป็นตัวของ dan heng หรือว่าตัวของ fu xuan ดีนะครับยังไงซะสองตัวละครนี้ก็โดยภาพรวมแล้วก็ดีทั้งคู่เนาะอ่ะแล้วนอกเหนือจากที่เราจะดูในเรื่องของความเก่งของตัวละครแล้วเนี่ยนะครับก็อย่าลืมไปดูในส่วนอื่นประกอบการตัดสินใจด้วยละกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดีไซน์ความชอบของแต่ละคนอะไรแบบนี้พยายามมองให้รอบด้านก่อนจะเปิดกาชาแล้วกันเนาะอ่ะแล้วก็สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดไกด์เกม Honkai Star Rail รวมถึงเกม Genshin Impact ดีๆแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยละกันนะครับเวลาที่ผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนที่หน้าฟีดของทุกคนนะสำหรับคลิปนี้พอจอขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยละกันนะครับอ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะเวลาที่ผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าฟีดกันเพื่อนๆนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปอย่าลืมติดตามรับชมกันนะสำหรับวันนี้ผมไปก่อนละกันครับ